อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเยโฮวาห์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดองค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคนสำหรับในเช้าวันนี้ที่พวกเราทุกคนได้มาพร้อมใจกันและนั่งลงสงบจิตสงบใจที่จะฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่พระองค์จะทรงตรัสกับเราในวันต่อวันและฟังในข้อพระคำ ที่พระองค์ได้ทรงบัญญัติไว้ ในเวลาเช้าของทุกๆเช้า ก่อนที่เราจะฟังขอให้พวกเราทุกคนได้คุกเข่าลงสารภาพความผิดบาปที่พวกเราทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ทั้งต่อหน้าและลับหลังรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีเจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดี และได้หลงทำผิดต่อผู้อื่นโดยไม่รู้ ขอให้พระองค์ทรงเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับลูกทุกคนที่ได้หลงทำผิดต่อพระองค์และผู้อื่นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พี่น้องคะสำหรับในเช้าวันนี้วันที่ยี่สิบธันวาคม พระองค์ทรงตรัสว่าเมื่อเราได้ถ่อมตัวลงมารับสภาพเป็นมนุษย์โดยเกิดในสภาพที่ต่ำต้อยที่สุดพระสิริของเราก็ถูกซ่อนไว้จากคนส่วนใหญ่บางคราวพระสิริของเรา จะปรากฏให้เห็นบ้างโดยเฉพาะเมื่อเราตั้งต้นทำการอัศจรรย์ในวาระสุดท้ายของชีวิต เราถูกเยาะเย้ยถากถาง และ ถูกท้าทายให้สำแดงฤทธิ์อำนาจของเรามากกว่า ที่พระบิดาทรงอนุญาตแต่เราก็ไม่ได้ทำเช่นนั้นทั้งๆที่เรามีอำนาจที่จะเรียกกองทัพทูตสวรรค์มาช่วยได้ทุกเมื่อลูกเอ๋ยจงคิดดูเถิดว่าเราผู้ซึ่งยอมพลีชีพ ทั้งที่สามารถปลดปล่อยตัวเองจากการทรมานได้นั้นเป็น นั้น ต้องควบคุมตนเองและหักห้ามใจมากสักแค่ไหนทุกสิ่งที่เราได้ทำล้วน เพื่อให้เจ้าสามารถเข้ามามีความสัมพันธ์กับเราได้เช่นที่เจ้ามีอยู่ในขณะนี้จงให้ชีวิตของเจ้าเป็นดังบทเพลงสรรเสริญที่ถวายแก่เราโดยการประกาศให้โลกรู้ถึงการสถิตอยู่ด้วยของเราอาเมนให้เรามาฟังในข้อพระคำ ยอห์นบทที่สองข้อสิบเอ็ดหมายสำคัญแรกนี้พระเยซูทรงทำที่หมู่บ้านคานาในแคว้นกาลิลีและทรงแสดงพระสิริของพระองค์ พวกสาวกของพระองค์ก็วางใจในพระองค์ ลูกาบทที่ยี่สิบสามข้อสามสิบห้า สามสิบหกประชาชนก็ยืนมองอยู่พวกผู้นำก็เยาะเย้ยพระองค์ด้วยว่าเขาช่วยคนอื่นให้รอดได้ก็ให้เขาช่วยตัวเขาเองด้วยสิถ้าหากเขาเป็นพระคริสต์ของพระเจ้าที่จะทรงเลือกไว้พวกท่านขออภัยค่ะพวกทหารก็เยาะเย้ยพระองค์ด้วยและเข้ามาเอาเหล้าองุ่นเปรี้ยวส่งให้พระองค์ สดุดีบทที่เก้าสิบสองข้อหนึ่งถึงข้อห้า เป็นการดีที่จะขอบพระคุณพระยาเวห์ข้าแต่องค์พระผู้สูงสุด ที่จะร้องเพลงสดุดีพระนามของพระองค์ที่จะประกาศความรักมั่นคงของพระองค์ในเวลาเช้าและประกาศความ ซื่อสัตย์ของพระองค์ในกลางคืนด้วยพิณสิบสายและพิณใหญ่และด้วยเสียงพิณเขาคู่ข้าแต่พระยาเวห์เพราะพระองค์ทรงทำให้ข้าพระองค์ยินดีด้วยพระราชกิจของพระองค์ข้าพระองค์ร้องเพลงด้วยความยินดีเนื่องด้วยผลงานแห่งพระหัตถ์ของพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์พระราชกิจของพระองค์ใหญ่ยิ่งนัก พระดำริของพระองค์สุดที่จะล้ำลึกอาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นได้ทรงมา ตายไถ่บาปแทนพวกเราทุกคนพระองค์รักพวกเราทุกคนที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะช่วยให้พวกเราพ้นจากบาปพ้นจากทุกข์และมีความสุขยอมตายเพื่อไถ่บาปให้กับพวกเราทุกคนพระองค์รักลูกๆของพระองค์ทุกคนลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงเมตตาพระคุณของพระเจ้านั้นแสนชื่นใจช่วยได้คนชั่ว อย่างพวกฉันครั้งนั้น พวกเราหลงพระองค์ทรงตามหาตาบอดแต่เดี๋ยวนี้พวกเราเห็นแล้ว บ่วงมารวางไว้ทุกภัยหลายอย่างตามทางพวกเราพ้นมาแล้วแต่เพราะพระคุณพวกเราจึงคลาดแคล้วพระองค์ทรงนำพวกเรากลับบ้านพระคุณสอนให้พวกเรายำเกรงเร่งให้ความกลัวต้องหนีพระคุณอันเลิศประเสริฐยิ่งใหญ่ไม่มีหมู่มารได้ชัยพระเจ้าประทานแต่สิ่ง ดีๆพระธรรมให้มีความหวังพระองค์ทรงคุ้มครองป้องกันทุกทีเมื่อมีสิ่งชั่วปีศาเมื่อพวกเราได้ไปอยู่เมืองสวรรค์ ช้านานนับหลายพันปีพวกเราก็จะมีเวลาที่จะร้องเพลงสรรเสริญพระองค์เท่ากับเมื่อเราเริ่มต้น นมัสการพระองค์พระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ที่พระองค์ทรงเมตตา ต่อลูกทุกคนตลอดมา ช่วยเหลือยกโทษแม้กระทั่งเราทำผิดบาปพระองค์ก็ทรงยกโทษให้เราพวกลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตา พี่น้องคะสำหรับเวลานี้ขอให้พวกเราทุกคนที่จะพร้อมใจกันที่จะเข้ามาทูลทุกสิ่งทุกอย่างต่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าขอให้พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูก ทุกๆคนด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าพระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ได้ทรงโปรดเมตตาปกป้องคุ้มครองทุกประเทศทั่วโลกที่เกิดภัยจากอุทกภัยวาตภัยและภัยจากสงครามให้ยุติลงขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตาม น้ำพระทัยของพระองค์ที่พระองค์จะทรงเมตตาลูกขอฝากประเทศไทยไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ขอให้พระองค์ทรงเมตตาทรงไฟและพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ไปสู่ประเทศไทยที่จะชำระล้างบาปผิดของผู้ที่ทำผิดยกโทษความผิดบาปให้กับทุกคนที่ได้หลงผิดไปเพื่อประเทศไทยจะได้หลุดพ้นจากภัยจากธรรมชาติโดยเฉพาะ ภัยจากอุทกภัยที่กำลังเกิดอยู่ในภาคใต้ขณะนี้พระองค์เจ้าข้าได้โปรดเมตตาที่จะยกโทษความผิดบาปให้กับ ประชาชนภาคใต้ที่เขาบางคนได้หลงผิดทำผิดไปขอให้พระองค์ทรงเมตตาให้เขาหลุดพ้นจากภัยจากอุทกภัยน้ำที่ท่วมจะแห้งฝนจะไม่ตกเติมลงมาอีกพระบิดาเจ้าข้าและขอพระองค์ทรงเมตตาอวยพระพรให้ประเทศอิสราเอล ที่จะให้หลุดพ้นจากภัยจากสงครามที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ให้จบสิ้นไปที่จะไม่ เกิดยืดเยื้อไปอีกลูกขอฝากประเทศสหรัฐอเมริกาไว้ในฝีพระหัตถ์ขอขอให้ประเทศสหรัฐอเมริกาจงประสบความสุขความสำเร็จในทุกอย่างที่ ที่รัฐบาลตั้งใจจะทำขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปด้วยดีขอให้หลุดพ้นจากภัยจากธรรมชาติที่จะไม่เกิดซ้ำเติมขึ้นมาอีกและขอให้ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่เป็นที่พึ่งที่ปรึกษาของทุกประเทศทั่วโลกลูกขอฝากทุกประเทศทั่วโลกไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์แล้วแต่พระองค์จะทรงนำพระบิดาเจ้าข้าและลูกขอฝากประเทศไทยเกี่ยวกับเรื่องเอ่อ ผู้นำขอพระองค์ทรงเมตตานำพาให้ผู้นำที่ได้รับการเลือกตั้งจงมีสติปัญญาที่จะนำประเทศชาติให้ไปรอดโดยการทรงนำของพระองค์ลูกขอขอบพระคุณ ที่พระองค์ทรงเมตตาฟังคำอธิษฐานของลูกตอบคำอธิษฐานของลูกทุกคนเพราะว่าไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดที่จะสามารถช่วย ทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกทูลขอนี้ได้นอกจากพระองค์ผู้เดียวลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ได้ทรงเมตตาขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ